มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ทุกคนกับ ร้านขายกางเกงยีนลีวาย 501 นะฮะมาดูกางเกงยีนลีวาย 501 กันนะฮะที่ร้านผมนะครับ กางเกงยีนลีวายรุ่น 501 มือ 2 ตัวนี้นะฮะขนาดตามป้าย W33 L36 นะครับทุกคน W33 L36 ขนาดวัดจริงเอว 35 ยาวทั้งตัว 46.5 ปลายขา 8.5 Made in ปากีสถานนะครับ กางเกงตัวนี้จะเป็นงานประเทศปากีสถานนะครับทุกคนราคา 1,650 บาทนะครับ กางเกงตัวนี้รหัส 111 นะ W33 L36 ขนาดวัดจริงเอว 35 ยาวทั้งตัว 46.5 ปลายขา 8.5 Made in ปากีสถานราคา 1,650 บาท ใครสนใจกางเกงยีนตัวนี้นะครับ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร 0875500422 หรือ 0868892856 ได้เลยนะครับ ผมยินดีให้บริการนะฮะ กางเกงที่ร้านเรานะครับ จะขายเฉพาะกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 รุ่นเดียวเท่านั้นนะฮะทุกคนไม่ได้ขายรุ่นอื่นเลยนะครับกางเกงที่ร้านผมขายแค่รุ่นเดียวเท่านั้นนะฮะ เพราะว่าผมชอบรุ่นนี้ก็เลยขายเฉพาะรุ่นนี้ไม่ได้ขายรุ่นอื่นนะฮะเหมือนร้านอื่นๆนะฮะร้านนี้ขายแค่รุ่นเดียวนะครับ 501 แท้ทุกตัวนะครับรับประกันว่าแท้ทุกตัวนะฮะทุกคน กางเกงตัวนี้นะครับประเทศปากีสถานนะกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 เนี่ยนะครับเขาจะมีความเป็นเอกลักษณ์ของตนเองคือเขาจะเป็นทรงขากระบอกตรงนะฮะจะเป็นทรงขากระบอกตรงแต่ยุคหลังมานะฮะก็ได้มีการปรับเปลี่ยนทรงบ้างนะฮะ ปรับเปลี่ยนทรงเพื่อให้สอดคล้องกับยุคสมัยนะฮะก็จะมีทรงขากระบอกเล็กมาบ้างนะฮะทรงขากระบอกเล็กก็จะมีป้าย ST นะฮะหรือป้าย S นะฮะให้ที่หลังคำว่า 501 หลังชื่อรุ่นนะฮะก่อนที่จะเป็นขนาดไซส์นะครับเขาจะมีให้มานะเขาจะมี สกรีนให้มาจะเป็น ST หรือ S อะไรอย่างนี้อยู่หลังรุ่น 501 นะฮะ นี่คือความเป็นรีไว501 นะฮะก็จะมาประมาณนี้นะครับ กางเกงยีนรีไวรุ่น 501 เนี่ยนะฮะเขาจะไม่มีงานซิปนะครับทุกคน 501 จะไม่มีงานซิปจะมีแต่งานกระดุมล้วนๆนะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยนะถ้าเป็นสมัยเมื่อก่อนเนี่ยนะจะมีงานซิปอยู่นะฮะก็แต่ยุคหลังมานะครับไม่มีแล้วฮะงานสมัยก่อนนะก็จะเป็นงานวินเทจยุคเก่าๆเลยนะในรุ่นปีเก่าๆเลยนะครับรุ่นปีเก่าๆเนี่ยนะถ้าใครมีหรือว่าร้านไหนมีงานซิปที่เป็นงานวินเทจนะฮะ กางเกงตัวนั้นราคาไม่ต่ำกว่า 100,000 บาทแน่นอนนะฮะทุกคนไม่ต่ำกว่า 100,000 บาท ใครสนใจกางเกงตัวนี้นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาทางร้านนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางนี้ที่เห็นอยู่นี้ก็สามารถข้อความเข้ามาได้เลยนะครับหรือติดต่อมาที่เบอร์โทรนะฮะ 0875500422 หรือ 0868892856 ได้เลยนะครับยินดีให้บริการทางร้านเราจะมีแอดมินคอยตอบบริการลูกค้าตลอดเวลาทำการนะครับ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะฮะที่ติดต่อเข้ามาสอบถามกันนะฮะทางร้านเราจะมีแอดมินคอยตอบบริการทุกวันแล้วก็ส่งของทุกวันนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูงานปลายขานะทุกคน งานปลายขากางเกงตัวนี้จะเป็นผ้าฟอกเดิมนะฮะกางเกงตัวนี้จะเป็นงานปลายขาผ้าฟอกเดิมเย็บเดิมๆจากโรงงานผู้ผลิตจะเป็นการเย็บแบบด้ายเดี่ยวนะทุกคนนะจะเป็นการเย็บแบบด้ายเดี่ยวนะครับเนี่ยนะ ผ้าฟอกเดิมๆด้านหลังนะฮะก็จะมีป้ายประเก็นแล้วก็ป้ายเรดแท็บนะฮะสีสวยเข้มเสมอตัวนะฮะลูกค้า กางเกงยีนลีวายรุ่น 501 เนี่ยนะฮะสีสวยเข้มเสมอตัว ผมการันตีให้เลยว่ากางเกงที่ร้านผมขายนะฮะ ไม่ได้ไซส์ไม่ใช่แบบว่าสเปคตลาดนัดนะฮะคือกางเกงที่ขายนี่จะเป็นคุณภาพเกรด AA ดีๆทั้งนั้นนะครับลูกค้าทุกคนลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อมาได้ตามช่องทางที่ให้ไปนะครับหรือหน้าโพสต์นะครับ ขอบคุณที่ไว้วางใจครับผม